สวัสดีครับ พบกับครูกอล์ฟเด้อจ้าสำหรับในคลิปนี้ครับ ครูกอล์ฟก็จะมาอธิบายนะครับ แล้วก็จะมานำเสนอในส่วนของเรื่องปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเป็น เนื้อหาที่เป็นในส่วนของรายวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ ปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับ มันมีปัญหาพื้นฐานหลักๆ อย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะครับ นะเขาบอกว่าเกิดขึ้นจากการที่ทรัพยากรเศรษฐกิจมีจำกัดนะเมื่อเทียบกับความต้องการของมนุษย์ที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด ทำให้ทุกสังคมครับประสบปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ นะก็พูดง่ายๆคือมนุษย์นะครับมีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด นะครับมีความต้องการอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นการ ต้องการในเรื่องของทรัพยากร นะครับหรือเบสิกเลยก็คือต้องการปัจจัยสี่ นะครับประกอบไปด้วย อา อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ที่อยู่อาศัย ซึ่ง ปัจจัยสี่ทั้งหมดเนี่ยนะครับพื้นฐานเลยก็คือมาจากทรัพยากรทั้งนั้นเลย นะครับ ในส่วนของปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะครับนักเรียนปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจเราจะแบ่งออกเป็นสามปัญหาใหญ่ๆดังนี้ครับ อันที่หนึ่งครับคือผลิตอะไร นะครับอันที่สองคือผลิตอย่างไร และสุดท้ายครับคือผลิตเพื่อใคร สูตรในการจำครับก็คือ อะไรอย่างไรและเพื่อใครนะครับภาษาอังกฤษคือ what how แล้วก็ for whom นะครับนี่คือส่วนที่ เราจะต้องรู้เลยมันเป็นปัญหาพื้นฐานปัญหาหลักๆของเศรษฐกิจเลยนะครับเดี๋ยวไปอธิบายเพิ่มเติมกันครับ ปัญหาว่าจะผลิตอะไรนะครับก็คือ what ครับ เนื่องจากมีทรัพยากรธรรมชาตินะครับหรือว่าทรัพยากรของเราจำกัดเมื่อเทียบกับความต้องการนะครับดังนั้นจึงต้องมีการตัดสินใจว่า ควรจะเลือกทรัพยากรที่อยู่นะครับที่มีอยู่เนี่ยนำไปผลิตสินค้าและบริการอะไรได้บ้างที่จำเป็นและเป็นจำนวนเท่าใด นะครับจึงจะสามารถสนองความต้องการนะครับก็คือความต้องการของมนุษย์แหละและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อสังคม ดังนั้นไอ้ข้อที่หนึ่งเนี่ยสำคัญมากครับเขาบอกว่าผลิตอะไร นะครับ what คือผลิตอะไรเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ย มันเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่ นะครับหากเราต้องการมากเราจะจัดการกับทรัพยากรเนี่ยที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้ได้ประโยชน์สูงสุดอย่างไร นะครับ <coughs> มาดูปัญหาต่อไปครับปัญหาต่อไปก็คือปัญหาที่ว่าเราจะผลิตอย่างไรก็คือ how หลังจากที่เราตัดสินใจนะครับว่าเราจะผลิตอะไรแล้วนะครับเป็นจำนวนสักเท่าไหร่ก็ตามแต่นะปัญหาที่เราจะต้องตัดสินใจในขั้นต่อไปคือเราจะใช้เทคนิคและกรรมวิธีการผลิตสินค้าและบริการ นะครับที่ผู้บริโภคต้องการวิธีการใด และจะใช้ปัจจัยการผลิตมากน้อยในสัดส่วนเท่าใดจึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด หรือเสียต้นทุนต่ำที่สุด นี่คือปัญหาครับ ปัญหาเราต้องคิดแล้วแหละ เพราะเนื่องจากว่าผู้ประกอบการเนี่ยลงทุนก็ต้องหวังกำไรถูกไหมครับ ผู้ประกอบการลงทุนก็หวังกำไรเหมือนเราเนี่ยนะครับเราหวังสิ่งใดเราก็อยากได้สิ่งนั้นหรือหวังมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ดังนั้นเราต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรเสร็จปั๊บเราต้องมา คิดว่าขั้นเนี้ยเราจะผลิตอย่างไรหรือเราจะทำอย่างไร นะครับกับสิ่งที่เราจะดำเนินการในขั้นต่อๆไปนั้น นะครับนี่คือปัญหาขั้นที่สองครับ ต่อไปครับปัญหาขั้นที่สามปัญหาขั้นที่สามขั้นสุดท้ายของปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจก็คือ ผลิตเพื่อใครนะครับ for whom ครับผลิตเพื่อใครปัญหานี้เป็นปัญหา ที่ต้องคำนึงถึงเป็นพิเศษ เพราะเนื่องจากว่าเราผลิตอะไรมาแล้วนะครับแล้วเราก็มาคิดว่าเราจะผลิตอย่างไร สำคัญเลยครับเราผลิตเพื่อใคร นะครับบางทีตลาดอาจจะไม่รองรับนะครับบางที เราผลิตออกมาแล้วอาจจะไม่เป็น ที่ต้องการนะครับอาจจะไม่เป็นที่ต้องการของตลาดหรืออาจจะ ไม่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเลยอะไรประมาณนี้นะครับมาดูครับปัญหานะครับในเรื่องของจะผลิตเพื่อใครก็คือ ปัญหาว่าจะผลิตสินค้าและบริการเพื่อใครคำตอบคือผลิตเพื่อประชาชนซึ่งเป็นผู้บริโภค หลังจากผลิตสินค้าและบริการได้แล้วก็จะมีการจำหน่ายแจกจ่ายไปยังผู้บริโภค นะครับแจกจ่ายไปยังผู้บริโภคแต่ในส่วนของ ตรงเนี้ยนะครับเราต้องคำนึงถึงเป็นพิเศษครับถ้าเราเป็นผู้ประกอบการนะครับนักเรียน ผู้ประกอบการจะต้องคำนึงถึงว่าเราผลิตออกมาแล้วเนี่ยผลิตเพื่อใครและกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มตลาดเนี่ย มันตรงตามวัตถุประสงค์หรือตรงตามเป้าที่เราตั้งไว้หรือไม่นะครับดังนั้นเขาจึงเรียกว่าปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะครับสรุปได้ง่ายๆเลยครับ ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะครับนักเรียนจะประกอบไปด้วยครับ what how for whom นะครับก็คือผลิตอะไรแล้วก็มาผลิตอย่างไร สุดท้ายครับคือผลิตเพื่อใครนั่นเองนี่คือปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจครับ นะก็ขอบคุณนะครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับรับชมรับฟังก็อย่าลืมกลับไปทบทวน นะครับกับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับครูกอล์ฟด้วยเด้อจ้า